สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านเลยที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่า วันนี้เราก็พบกันในทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับพี่ๆ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปของเราในทุกๆวันนะครับ ถ้ามีวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งโพสต์ชุมชนบอกอย่างเมื่อวานนะครับ ถ้าติดธุระหรือ ไม่ทันจริงๆนะครับ แต่ก็พยายามมาทุกๆวันนะครับ พี่ๆพบเจอกันเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะ พระเครื่องจัดส่งนะครับ ไปรษณีย์ฟรีนะครับ พี่ๆมีบริการเสริมคือเก็บเงินปลายทางเพิ่มองค์ละ ยี่สิบ บาท แต่แนะนำให้โอนนะครับ พี่ๆก็ได้รับของแน่นอนแล้วก็รวดเร็วนะครับ ปลายทางต้องมีผู้รับอะไรติดต่อช้าหน่อยนะครับผมแล้วก็วันนี้กันนะครับพี่ๆฝากมารับชมเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับ วันนี้มีพระเครื่องสวยๆมาฝากราคาเบาๆแบ่งปันกันนะครับ มาพูดคุยกันทุกๆวันนะครับผม อ่าแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะรวมส่งยอดอ่าของวันเสาร์นะครับ ส่งวันพรุ่งนี้วันจันทร์พร้อมกันเลยนะครับพี่ๆเนื่องจากวันอาทิตย์วันนี้ไปรษณีย์หยุดนะครับผมองค์แรกของวันนี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อจาดนะพี่สองสี่กว่านี่ แล้วองค์นี้ได้เป็นเขาจะทำเป็นพวกประจำวันพวกอะไรนะพี่ๆพวกนี้นะครับ แล้วองค์นี้ได้เป็นเลื่อมเงินเก่านะครับพี่นี่โหแต่องค์นี้เนื้อจัดมากๆท่านใดที่ชอบแบบเข้มขลังแบบจัดๆคลาสสิกสมัยโบราณจริงๆ ห้ามพลาดองค์นี้เลยนะครับนี่เลื่อมเงินเก่านะครับ พระผงหลวงพ่อจาดอันนี้ก็ อันนี้ขอหกร้อยพอพี่ๆเล่นกันถ้า ปกติก็เป็นเกือบเป็นพันเป็นพันอยู่แล้วนะครับนี่วันนี้ก็ได้มาคลาสสิกจริงๆเอาหกร้อยบาทพอนี่เนื้อหูเนื้อจัดจ้านมากๆนะครับเลื่อมเงินเก่าโบราณเลยนะครับนี่เงินสมัยก่อนนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อจาดและเกจิอีกมากมายนะพี่ๆน่าเก็บมากๆท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่ ของจนห่วงจะขาดแล้วนะพี่นี่ดูง่ายคลาสสิกจริงๆนะครับผมนี่เนื้อหาไม่ต้องพูดถึงนะครับน่าเก็บจริงๆท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมน่ารักมากๆองค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกรุ่นเพชรน้ำเอกก็ถือว่าเป็นรุ่นนิยมนะครับ นิยมกว่ารับเสด็จด้วยมั้งเนี่ยนี่น่ารักมากๆมีโค้ดตอกผิวนี่ม่วงเลยนะครับนี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับรุ่นเพชรน้ำเอกท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผม เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเนี่ยพี่ๆผิวนี่ม่วงเลยนี่น่ารักมากๆเลยนะครับดูตัวตัด ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับรุ่นเพชรน้ำเอกหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนิยมเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยนะนานๆมาเมื่อก่อนเรามีโอกาสเมื่อก่อนเรามีโอกาสได้บ่อยนะพี่ได้มาหลายเหรียญนะเดี๋ยวนี้เริ่มหายากนะพี่ๆนี่ ดูคมชัดโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับผมเหรียญเดิมๆดีนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็ห้ามพลาดนะครับยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็หลวงพ่อแพร นี่อันนี้สวยพี่ๆนี่สวยแชมป์เลยเป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่ปีศูนย์แปดออกพร้อมเหรียญรุ่นแรกอันนี้เอาเจ็ดร้อยท่านใดชอบปิดได้เลยนะเหรียญสวยจริงนะพี่ๆนี่ถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกของหลวงพ่อแพรนะครับออกพร้อมรุ่นรูปหล่อรุ่นแรกเลยนะครับกระไหลทองแชมป์เลยจะหายากปกติเราก็จะเจอลมดำนะพี่แล้วอัปปาก้าที่เราใช้อันนี้กระไหลทองแบบแชมป์เลยเต็มๆเลยนะนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่เหรียญดูง่ายบ้านๆนะครับแล้วก็เหรียญหลวงปู่หลวงพ่อมุมหน้าบันพี่ๆนี่บ้านๆจริงๆนะครับศาลาการประเรียนพระราชทานนะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอปีหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับนี่ เหรียญมีจานนะพี่ตรงนี้นี่มีจานเต็มเลยเนี่ยตามนี้เนี่ยมีจานมีจานนะครับผมนี่ นี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมาครับเหรียญหลวงพ่อมุมเดี๋ยวให้ดูนะพี่ๆนี่ตัวตัดดูตัวตัดนี่จบเลยและดูมีจานเต็มเลยนี่ตรงนี้จะเป็นจานเลยลมดำเดิมๆนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะนี่เหรียญสวยคมชัดมาแบบบ้านๆไม่ได้ปัดฝุ่นเลยปล่อยหิ่งๆเลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อมุมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนิยมเลยนะพี่ๆอีกหนึ่งรุ่นนิยมเลยรุ่นนี้นะครับสวยเดิมๆดีนะครับและอันนี้เหรียญวัดออกวัดอนงเหรียญคกเข็ม นี่สวยมากๆเลยพุทธจันนวมนะครับจัดสร้างนี่สวยเลยพี่ๆอันนี้เอาเจ็ดร้อยนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นเหรียญเก่าสองสี่เก้ากว่าห่วงเชื่อมเดิมๆเลยพี่ๆอันนี้เหรียญ โอ้เหรียญปลุกเสกพิธีใหญ่นะพี่ๆนี่เป็นเหรียญวัดโคกเข็มถือว่าเป็นรุ่นสองนะรุ่นแรกจะห่วงเชื่อมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเหรียญเล็กกระทัดรัดสวยงามกระไหลทองแบบโอ้โหเปียกๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดเลยนะครับดูง่ายชัดเจนแล้วก็อันนี้ได้ยี่สิบห้าศตวรรษ เนื้อแร่พี่ๆนี่นานๆมานะครับมีหน้ามีตาอันนี้ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อแร่นะครับอันนี้ก็ขอเจ็ดร้อยพอท่านใดชอบปิดได้เลยนะบ้านๆดีนะครับผมนี่หิ่งหิ่งบ้านๆเลยเนื้อจัดจ้านนะครับองค์นี้ท่านใดมีเดือยนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ร้อยแปดคณาจารย์พี่ๆนี่เนื้อแร่นะครับหน้าตาดีนะครับผม อ่าปีสองพันห้าร้อยถือว่าเป็นพระเครื่อง ที่น่าเก็บแล้วก็ประสบการณ์สูงมากๆนะครับแล้วก็พระโอ้โหฟอร์มสวยนี่ลึกกดลึกสวยฟอร์มดีนะครับดูง่ายชัดเจนดีนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับเบาๆกันเลยนะครับผมและนี่ปิดตาพ่อจวนพี่ๆออกน้อยมากๆแนะนำให้เก็บเลยเนื้อเดียวกับสุ่มนะครับออกพร้อมกันกับสุ่มเล็กสุ่มใหญ่อันนี้ปิดตาห้อยได้กระทัดรัดเลยนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้เอาแค่เจ็ดร้อยพอพี่ๆราคานี้ไม่มีแล้วนะโอ้โหบ้านๆจริงๆพี่ๆดูนี่ ผิวเดิมเลยเนื้อแบบ เนื้อแบบหลวงพ่อจวนท่านแบบโอ้โหทำแบบถึงจริงๆนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นยันน้ำเต้านะครับปิดตาวัดหนองสุ่มหลวงพ่อจวนถือว่าเป็นรุ่นนิยมเลยพี่ๆน่าเก็บมากๆนะครับและอันนี้เป็นหลวงเจ้าอ่าเป็นหลวงพ่อสว่างพี่ๆ เป็นพระผงหลวงพ่อสว่างอันนี้เอาห้าร้อยพอหายากพี่ๆเป็นเนื้อผงน้ำมันนี่อันนี้ห้าร้อยเล่นเกินแน่นอนนี่พี่ๆบ้านๆเลยสภาพสวยนะตัวหนอนแบบนี้นี่ทำให้พระดูง่ายนะครับ นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับจะองค์เล็กนิดนึงพี่ๆพยายามซูมให้เห็นชัดๆนะนี่จะองค์เล็กนิดนึงจะถ่ายยากนิดนึงนะครับสวยๆเลยก็เนี่ยได้มาบ้านเดียวกันอันนี้เป็นหลวงพ่ออิ่มมีลงหนังสือมีลงตามกลุ่มอันนี้หกร้อยพอเป็นนางกวักเนื้อผงยุคแรกเลยหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะพี่ส่วนมากที่เราเห็นก็จะเป็นโลหะหล่อนะอันนี้เป็นเนื้อผงนี่หายากเนี่ยผงผสมว่านพวกอะไรนะสมัยก่อนถือว่าน่าใช้มากๆเลยผมก็มีใช้อยู่องค์นะเดี๋ยวนี้พบเจอน้อยนะนี่ท่านใดชอบเอาหกร้อยพอนะครับฟอร์มดีสวยแชมป์เลยนะครับแล้วก็อันนี้ลุงอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบท่านใดเร็วท่านใดได้นะองค์นี้สวยจริงเลยหลวงปู่ทวดหลวงปู่หมุนปลุกเสกรุ่นพระเจ้าห้าพระองค์เคยได้มาเมื่อก่อนมีพี่ๆถามกันเยอะมากองค์นี้แชมป์จริงพี่ๆนี่อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบท่านใดชอบปิดได้เลยนะ นี่ฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับผมนี่มีหน้ามีตาสภาพสวยเลยหิ่งๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกและเกจิอีกมากมายนี่สภาพเดิมๆดีน่าเก็บและอันนี้เหรียญโอ้โหอันนี้พิธีใหญ่พี่พวกหลวงปู่โต๊ะพวกอะไรปลุกเสกนี่สวยเกจิปลุกเสกเยอะมากๆนะครับ ที่ระลึกนะครับครบรอบยี่สิบห้าปีธนาคารศรีนครนะพี่ๆนี่อันนี้น่ารักมากๆอันนี้เอาสามร้อยเหรียญนะพระปัญจพุทธมหามงคลนะพี่ๆสวยมากๆเลยไพลีพินาศด้วยนะครับนี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะสามร้อยบาทเหรียญสวยแชมป์เลยผิวนี่รุ้งเลยนะครับแล้วก็ได้พระชัยหลังช้างมาพี่ๆนี่สวยแชมป์ทุกเหรียญเลยเอาเหรียญละสองร้อยหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเกจิอีกมากมายนี่สวยแชมป์เลยอันนี้แกะออกจากซองเดิมนะพี่ๆเอาเหรียญละสองร้อยท่านใดชอบปิดได้เลยนะชุดนี้แชมป์จริงเลยนะครับซองมันยุ่ยหมดเลยนะพี่เลยต้องแกะนะครับถ่ายมองไม่เห็นเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกหลังพบรนิยมนะครับปีสามสิบเนี่ยปิดได้เลยนะและอันนี้นี่พี่ๆเก่ามากๆเป็นสมเด็จ นี่อันนี้ไม่ทราบที่อันนี้ก็อันนี้ขอสักสี่ร้อยสมเด็จดินเผาเก่าโบราณนี่เก่าจริงดูง่ายด้วยนะครับไม่ทราบที่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะราคาเบาๆเลยนะครับแล้วก็ปิดตาเก่าก็เอาสี่ร้อยพี่ๆนี่เก่ามากเลยมีการเคลือบด้วยนะพี่ๆนี่ นี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะมีการลงชะแลกหรือเคลือบนะครับผิวหิ้งฝุ่นๆดีนะครับนี่บ้านๆเลยแต่ว่าบางอย่างเราก็ไม่รู้ที่นะครับเราก็เหมามาตามบ้านเราก็แบ่งปันกันไปนะครับเก่าๆอันนี้นางหลวงพ่อกวยนางหลวงพ่อกวยเอาสามร้อยห้าสิบนี่อันนี้มีลงหนังสือทุกเล่มเลยพี่ๆพิมพ์มาตรฐานนะครับดูง่ายชัดเจนดีนะครับบ้านๆเลยนะครับผมปิดได้เลยนะแล้วก็อันนี้ชุดหลวงปู่ทวดพี่ๆพิมพ์เท่ากับหลวงพ่อทาบเลยนะพิมพ์เหมือนหลวงพ่อทาบเลยแต่หลวงพ่อทาบจะเป็นยันอุแต่อันนี้นะพี่ๆเป็นตัวสอเสืออันนี้นี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะเอาองค์ละสองร้อยพอมีห้าองค์ถ้าถ้าท่านใดเหมาหมดนะถ้าท่านใดเหมาหมดเอาแค่เจ็ดร้อยพอห้าองค์นะครับนี่ถ้าถ้าแยกก็องค์ละสองร้อยนี่อันนี้ไม่ทราบที่ท่านใดมีความรู้นะครับเคยเห็นเคยผ่านตาก็ฝากแนะนำกันได้นะว่าเป็นที่ไหนนะครับอ่าเหมือนหลวงพ่อทาบหมดทุกอย่างเลยไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทาบท่านมีหลังแบบนี้หรือเปล่านะครับนี่แต่นี้เป็นสอเสือนะครับเนื้อดินแบบเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ปก ปกกำแพงพี่ๆนี่เลื่อมเดิมกับไม่ได้เลื่อมนี่ปกจิ๋วเขาเรียกว่าปกจิ๋วกำแพงอันนี้องค์ละสามร้อยพอนี่นี่เลื่อมเก่าเลยเก็ตเลื่อมเก่าวินเทจนะครับแล้วอีกองค์ก็เนี่ยมาบ้านเดียวกันนะครับท่านใดชอบปิดได้เลยนะเนื้อหาไม่ต้องพูดถึงนะครับเก่าๆเลยนะครับผมและนี้ เอาสามร้อยห้าสิบพอเหรียญหลวงพ่อลาพิธีใหญ่วัดโพสีปีหนึ่งสอง นี่กระไหลทองแบบแชมป์ๆเลยเหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีท่านใดชอบปิดได้เลยนะสามร้อยห้าสิบพิธีใหญ่นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จด้วยนะครับและเกจิโอ้โหปลุกเสกเยอะนี่อันนี้หลวงพ่อแพรเนื้อเงินพี่ๆหายากตลับเดิมเมื่อก่อนเราเคยได้มีโอกาสนะครับได้เนื้อนวะเนื้อทองแดงนะพี่ๆอันนี้เนื้อเงินตลับเดิมๆหลังค่ายบางระจันปีสามสี่ สามห้า อ่ะปีสามเก้านะพี่เนี่ยน่าจะเขียนด้วยนะครับนี่สวยแชมป์เลยมีหมายเลขมีอะไรนะร้อยปีสิงห์บุรีนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมันหลักร้อยนะครับและนี้เหรียญปู่คำมีเอาแค่สองร้อยพอท่านใดเร็วท่านใดได้นะสวยๆเลยรุ่นพิเศษลพบุรีราคานี้ไม่มีแล้วนะหลวงปู่คำมีท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูปของจังหวัดลพบุรีนะพี่ๆโอ้โหเกตอายุเป็นร้อยปีนะร้อยกว่านะครับเอาเหรียญละสองร้อยพอท่านใดชอบ ปิดได้เลยนะนี่สวยๆเลยนะครับผมมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะแล้วก็อันนี้สังฆจายมีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะจำไม่ได้นะต้องขอโทษสังฆจายหลวงพ่อเพี้ยนซองเดิมเอาองค์ละสองร้อยพอนี่อุดมสมบูรณ์โชคลาภท่านใดชอบนะครับแชมป์ๆเลยหลวงพ่อเพี้ยนมีมาสององค์นะครับและอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแช่มก็เอา เอาสองร้อยพอนี่หลังหลวงพ่อช่วงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าปลุกเสกพิธีใหญ่เหมือนกันน่าเก็บราคาเบาๆนะครับนี่อันนี้เอาสามร้อยหลวงพ่อดำผูกพัทสีมาวัดนางพิมพ์ปีหนึ่งเก้าแหนบสวยแชมป์เลยสามร้อยบาทพอนะครับและอันนี้ก็เป็นพระทางสุพรรณนะครับนี่เป็นพระครูต่วนนะครับนี่ที่ปาโรนะครับในงานพุทธสีมาสามร้อยเหมือนกันแหนบเดิมๆนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับกดไลค์เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับพี่ๆลืมอีกหนึ่งองค์พระบูชากำแพงศอกหลวงพ่อขอมองค์นี้เป็นพิมพ์ประสูติหายากปกติเราจะเจอแต่ลีลาใช่ไหมอันนี้เป็นพิมพ์ประสูติจะพบเจอน้อยเป็นหนึ่งในพิมพ์หายากสุดของปางกำแพงศอกนะครับนี่หลวงพ่อขอมสวยผิวหิ้งเลยพี่ๆนี่ใหญ่นะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับปีนะครับปีศูนย์ห้านี่สวยมากๆอันนี้นิยมนะพี่ๆนิยมเลยหล่อหล่อเนื้อตะกั่วนะครับเก่าๆพุทธศิลป์แบบงดงามจริงๆนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับเป็นพิมพ์พระประสูตินะครับหลวงพ่อขอมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปของเราดีๆนะครับมาแบ่งปันมาพูดคุยมาศึกษาพระเครื่องกันทุกๆวันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็ มาคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอจบนะครับ อี พี นี้เป็นเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ